สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในส่วนของประดับนะครับ ซึ่งเราจะคุยกันในส่วนของประดับในส่วนของต่างหู ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านจะเห็นได้ชัดเจนใน live stream เนี่ยคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ผู้เล่นใหม่ถามกันบ่อยมาก จริง ๆ ผู้เล่นเก่าบางคนก็ยังลังเลในการเลือกใช้ประดับส่วนหูตรงนี้อยู่ ถึงแม้ว่าประดับแบบยอดนิยมจริง ๆ เนี่ยจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ประมาณ สาม ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็คือหู Def หูการ์ดแล้วก็หูแบมนะครับ โดยที่ประดับที่ยอดนิยมที่สุดที่คนใช้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นหูแบม แต่ว่าประดับอีก สอง ส่วนนะครับที่เป็นประดับในส่วนของหูการ์ดแล้วก็หู Def เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร ใช้งานรูปแบบไหนทำไมถึงเป็นที่นิยมเหมาะกับการใช้งานแบบไหน แล้วก็ตัวละครที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดส่วนนั้นกันก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในส่วนของหูแต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละรูปแบบเนี่ยมันทำงานแตกต่างกันอย่างไรนะครับโดยที่ถ้าเป็นในส่วนของหูยอดนิยมอย่างในส่วนของหูแบมเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจกันดีแล้วนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะมี status นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือการดูดเลือดนะครับตามชื่อ Vampiric Earring เลยก็คือเน้นการดูดเลือดเป็นหลักนะครับให้เลือดนิดหน่อย แต่ว่าจะเน้นหนักๆไปที่การดูดเลือด ในส่วนตรงนี้เนี่ยสาเหตุที่หูแบมเป็นที่นิยมก็ตรงตัวเลยคือมันเน้นการดูดเลือดทำให้เรายืนชนมอนในนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับสามารถมี sustain ดูดเลือดคืนเนี่ยเวลาสู้กับมอนสู้กับบอสเนี่ยมันจะทำให้เลือดฟื้นได้ไวนะครับหูประเภทนี้จะนิยมใช้มากๆกับอาชีพที่สามารถทำ ดี พี เอส หรือว่าทำ damage เนี่ยต่อวิได้ไวหรือว่าได้สูงมากๆนะครับยกตัวอย่างจำพวกแบบ Blader หรือว่า Force Gun อะไรทำนองนี้นะครับ Force Archer อาชีพที่สามารถยิงรัวๆใส่มอนกลุ่มใหญ่หรือว่าใส่บอสได้ ส่วนหูอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นหูการ์ดนะครับหูการ์ดเนี่ยจะทำหน้าที่แบบตรงกันข้ามกันกับในส่วนของหูดูดเลือด หูดูดเลือดเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดเลือดใช่ไหมแต่ว่าหูการ์ดนะครับจะเป็นหูที่ทำหน้าที่ในการหลบหลีก หูการ์ดเนี่ยจะมีข้อดีหลักๆเลยอย่างแรกเลยคือมันถูกกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบกับหูแวมไพร์ในอัตราส่วนของความ rare แล้วก็ความนิยมของไอเทมเนี่ยหูการ์ดจะถูกกว่านะครับนิดหน่อยแล้วก็หูการ์ดเนี่ยจะเป็นที่นิยมนะครับน้อยกว่า แต่ว่าก็เป็นไอเทมที่นิยมนะครับพอสมควรในอาชีพ Blade นะแต่ว่ากับอาชีพอื่นๆเนี่ยก็มีให้เห็นบ้างประปราย แต่ว่าก็จะไม่ได้เยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับหูแบมตัวหูการ์ดเนี่ยจะทำหน้าที่เพิ่ม defense แล้วก็เพิ่ม evasion แล้วก็ในส่วนของ defense rate หลักๆก็คือเพิ่มในส่วนของค่าหลบทั้ง สอง แบบนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าหูประเภทนี้จะเหมาะกับอาชีพที่มีค่าความหลบหลีกค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างจำพวก Blader อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าหูประเภทนี้จะไม่ค่อยนิยมนะครับสำหรับตัวละครที่มีอุปกรณ์สวมใส่ไม่เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการลงใน dungeon ที่แบบไม่ได้สูงมากเนี่ยหูประเภทนี้จะไม่ค่อยนิยม เพราะว่าบางทีเนี่ยใส่ไปมันจะไม่ค่อยช่วยนะครับแต่มันก็แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้สามารถใส่ได้เพียงแต่ว่าจะนิยมสำหรับคนที่มีไอเทมอุปกรณ์ค่อนข้างสูงแล้วนั่นเองในส่วนของหูอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นหูที่ต้องใช้คำว่า ใช้กันเยอะมากๆใน patch นี้นะครับแล้วก็แทบทุกคนที่เล่น Cabal จริงจังเนี่ยจะต้องมีหูประเภทนี้ไว้ติดตัวกันตลอด นั่นก็คือหู Def นะครับในส่วนของหู Def เนี่ยจะเป็นหูที่เน้นพลังป้องกันเป็นหลักตามชื่อเลยก็คือ defensive earring นะครับหรือว่าหูที่แบบเน้นการป้องกัน โดยที่ถ้าเราเปรียบเทียบพลังป้องกันที่ได้นะครับจากในส่วนของหู Def แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับหูการ์ดเมื่อกี้เนี่ยหู Def จะให้พลังป้องกันที่สูงกว่ามากนะครับให้ defense rate นิดหน่อยแต่ว่า มีในส่วนของปฏิเสธเจาะเกราะเข้ามาเพิ่มให้ด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับหู Def จะมีจุดเด่นทางด้านพลังป้องกันหู Def เนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยก็คือป้องกันถูกไหมแต่ว่า นอกเหนือจากการลงดันแล้วเนี่ยมันจะสามารถนำไปใช้ใน war ได้ด้วยนะครับมันเลยทำให้หู Def เป็นที่นิยมมากๆเพราะว่าหู Def จะเป็นหูที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งใน dungeon แล้วก็ใน war มันจะคุ้มค่ากับเงินมากกว่า เพราะว่ามันจะสามารถใช้ได้ทั้งสองที่โดยที่เราเราแทบจะไม่ต้องสลับสับเปลี่ยนไอเทมเยอะ และที่สำคัญคือใน war เนี่ยมันดูดเลือดแทบไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับมันแทบจะไม่สามารถดูดเลือดได้ เพราะฉะนั้นนะครับหู Def หรือหูการ์ดจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าใน mission war นั่นเองมันเลยทำให้หู Def นะครับนิยมมากกว่าสำหรับการที่จะนำมาใช้งานหลากหลายพื้นที่มากกว่า สาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หู Def เนี่ยมันถูกนำไปใช้งานใน dungeon ได้ด้วยนะครับนอกเหนือจาก defense คือตัว defense เนี่ยมันมีเยอะขึ้นมันก็ดี แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถดูดเลือด หรือว่าไม่มี sustain มายืนชนมอนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถยืนได้ถูกไหมเพราะว่ามันจะทำให้แบบเลือดเรามันไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงช่วงที่มันไม่เด้งขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสตายได้นะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของ Chaos Upgrade นะครับที่เราสามารถทำมาใส่เข้าไปในตัวของอุปกรณ์เนี่ยทำให้เราได้ค่าดูดเลือดนะครับเป็นการดูดเลือด per hit เข้ามาเสริมตรงนี้นะครับซึ่งมันอาจจะเหมือนไม่เยอะนะครับแต่ว่าพอมันมีเข้ามาใส่นะครับแล้วก็การที่มีอะไรพวกนี้มาเสริมนะครับจาก status ตรงนี้ไปบวกกับ rune บวกกับ status อื่นๆในตัวละครเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครเรานะดูดเลือดได้เยอะ จนที่แบบอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใส่หูแวมเลยครับมันจะมีหูอีกประเภทหนึ่งที่หลายคนนิยมใช้กัน แล้วก็เป็นหูที่สามารถใส่ได้นะแล้วก็อาจจะประหยัดเงินได้มากกว่านั่นก็คือหูมังกรในส่วนหูมังกรเนี่ยมันจะมีจุดเด่นคือมันสามารถที่จะมีได้ทั้งในส่วนของ defense มีได้ทั้งในส่วนของดูดเลือดมันเป็นหูที่สุ่ม option ได้หลังจากที่ตกจากบอสนะครับซึ่งหูมังกรเนี่ยมันจะมีทั้ง defense แล้วก็มีดูดเลือดก็ได้นะครับมันจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้งบกลางๆ ไม่แพงมากแล้วก็ option สวยๆ หรือบางครั้งก็จะมีในส่วนของ option ที่เป็น defense top top ที่แบบ defense สูงๆ ในราคาที่แบบมันไม่แรงมากก็มีเช่นกัน ข้อดีของมังกรก็จะเป็นในส่วนนั้นก็คือราคามันจะไม่แพงมาก แต่ว่าข้อเสียคือมันจะหายากมากกว่า แต่ถ้าใครที่แบบลงดันได้ลงดันหูมังกรก็สามารถลงไปหาเองได้เช่นกัน ทีนี้เราพูดถึงในส่วนของความแตกต่างกันไปแล้วนะครับว่าหูแต่ละแบบเนี่ยทำงานแตกต่างกันประมาณไหนนะครับ ทีนี้เราจะพูดถึงการใช้งาน อันนี้ผมขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับว่า หูแต่ละแบบเนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่นของมันนะครับอยู่ที่ความชอบแล้วก็อยู่ที่สไตล์การใช้งานล้วนๆนะครับไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วก็ทุกอย่างสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งหมด แต่ว่า ผมต้องขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับ หูที่เป็นนอกเหนือจากหูแวมเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับ ถ้าหูที่ไม่มีดูดเลือดสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่อยู่ในช่วงเริ่มต้น ผู้เล่นที่ยังไม่เลเวลสองร้อย หรือแบบอาจจะเลเวลสองร้อย แล้วแต่ว่ายังมีของไม่เยอะเนี่ยเอาง่ายๆถ้าแบบเลขแดงเลขฟ้าของคุณยังไม่ทะลุหมื่นเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้เชียร์ใส่หูอื่นที่ไม่ใช่หูแวมนะครับผมยังมองว่าหูแวมเนี่ยเป็นหูที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคนที่มีของระดับกลางๆลงมา เพราะว่ามันจะช่วยในการยืนในดันให้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เรานะครับสามารถยืนชนบอสได้นานขึ้น อาจจะจบดันได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับโอเค การที่เราใส่หู def หรือว่าหูหลบเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มพลังป้องกันช่วยโอกาสหลบหลีกใช่ไหมแต่ว่าถ้าอุปกรณ์สวมใส่เราไม่สูงพอนะครับ Extreme ไม่สูง ดี วาย ไม่สูงนะครับหรือว่าเอ่อ status อื่นๆรวมกันมันไม่ได้สูงมากพอเนี่ยหรือแบบแม้กระทั่งในส่วนของคอลเลกชันเองเนี่ยถ้ามันไม่เยอะมากๆเนี่ยเวลาเรามี status พวกเนี้ยที่มันแบบหลักร้อยสองร้อยแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยมาเสริมเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ช่วยขนาดนั้น ในทางกลับกันถ้าเรามีดูดเลือดที่สูงขึ้นเนี่ยเราจะยืนชนมอนชนบอสได้ง่ายกว่า ซึ่งในส่วนนี้ผมมองว่ามันเหมาะสมสำหรับทุกอาชีพนะครับสำหรับคนที่งบไม่เยอะ ทีนี้สำหรับคนที่มีงบขึ้นมาพอประมาณนะครับสำหรับคนที่แบบ อยากจะขยับไปลงดันโซโล่ให้มากขึ้นและเริ่มทะลุเทมปัสขึ้นไปแล้วเนี่ยผมพูดตรงว่าหูทุกแบบสามารถเลือกใช้ได้แล้วก็หูแต่ละแบบเนี่ยมีจุดเด่นที่เป็นของตัวเองอย่างที่เราเคยเห็นกันอย่างชัดเจนมากๆว่าบาง dungeon เนี่ยถ้าเราใส่หูแวมเนี่ยเราจะไม่สามารถยืนได้เพราะเราจะโดนบอส skill ตายตลอด แต่ถ้าเราใส่หูการ์ดเข้าไปเนี่ยเราจะเพิ่มโอกาสในการใช้ชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นแบบอย่างดัน Liquid นะครับหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของดันเพนเดอร์โมเดียมเองเนี่ยบางทีสำหรับบางอาชีพบางตัวละครเนี่ยใส่หูการ์ดเนี่ยก็จะช่วยให้เรายืนหรือว่ามีชีวิตรอดในดันได้ง่ายกว่ามากๆ ในทางกลับกันนะครับสำหรับบางอาชีพนะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับการใส่หู def มากกว่าเช่น Warrior นะครับเพื่อเป็นการ boost พลังป้องกันให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับจากที่สูงอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้อาชีพเหล่านั้นตัวละครเหล่านั้นเนี่ยยืนในดันง่ายขึ้นนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการที่เพื่อนๆจะเลือกใส่หูส่วนอื่นที่ไม่ใช่หูแวมเนี่ยผมแนะนำว่าต้องมีอุปกรณ์สวมใส่ที่สูงพอสมควร แต่ถ้าแบบเราจำเป็นต้องลง war จริงๆ อยากลง war จริงหู def ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ ทีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้โฟกัสมากๆ ก็คือว่าหู def ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเหมาะกับอาชีพที่เลือกอัพ strength เป็นหลักนะครับส่วนหูการ์ดนะครับจะเหมาะกับอาชีพที่เลือกอัพ dex เป็นค่าหลัก แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหลักๆ แล้วก็คืออยู่ที่ว่าด้านไหนเราต้องการค่าหลบหลีก ด้านไหนเราต้องการค่าพลังป้องกันเท่านั้นเองก็อันนี้สามารถไปปรับเลือกใช้ตามความรู้สึกความชอบส่วนตัวได้เลยนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งตัวโตๆว่าถ้าจะใส่หู def หูการ์ดพวกนี้ Chaos Upgrade อย่างต่ำก็ควรจะเป็นเลเวลสิบนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นเลเวลสิบสอง ขึ้นไป อย่างที่สุดถ้าเป็นหู def นะครับ อาชีพอย่าง Wizard นะครับ บางครั้งเนี่ยพอได้หูพวกนี้มาใส่มาช่วยเสริมเนี่ยก็จะทำให้การยืนในดันง่ายขึ้นมากๆ มันจะป้องกันการโดนบอสตีตายภายในฮิตเดียว ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ หูแบมเน้นการดูดเลือดนะครับ หูการ์ดเน้นการหลบหลีก หู def เน้นพลังป้องกันนะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆโดน damage ชุดเดียวตายบ่อยๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ถ้าชอบก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าผมยังอธิบายไม่ดีพอหรือแบบยังข้ามๆส่วนไหนไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ สามารถให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ หรือไม่ก็สามารถบอกได้นะครับเผื่อจะทำคลิปที่มันละเอียดขึ้น
เจาะเฉพาะเจาะจงไปในแต่ละหูให้มากกว่านี้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ